ทุกคนครับ นี่คือวัดม่วงนะครับ พระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะที่ทุกคนจะขึ้นไปแล้วก็เอาพระเอ่อเอาหน้าผากเนี่ยสัมผัสกับพระหัตถ์นิ้วของเอ่อพระองค์พระพุทธรูปซึ่งสวยมากนะฮะต้องติดตามในชุด อี พี ที่เราถ่ายก่อนหน้านี้แต่ที่สำคัญตอนนี้เราจะต้องไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาซึ่งออกจากวัดด้านหน้านะครับ หน้าวัดม่วงเดินไปตรงถนนใหญ่จะมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของพี่ขวัญเรือนเขาบอกว่าแซ่บมากมีอาหารตามสั่งด้วยนะทุกคน เห็นว่ามีข้าวมันไก่แต่ที่แน่คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเขาแซ่บมากนี่ฮะวัดม่วงนะฮะทุกคนบรรยากาศ แล้วก็มีพระอุโบสถกลีบบัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็จะมีทอดกฐินนะทุกคนมาได้เลยมาพักที่โรงแรมสบายวิเศษสบายรีสอร์ทออกทางไหนนะประตูหน้าวัดอยู่ตรงไหนเรายังไม่เห็นประตูเลย เพราะเราเข้าทางประตูหลังจ้ะเมื่อกี้ นะฮะประตูด้านหน้าอยู่ตรงไหนน่าจะด้านนี้ เลี้ยวขวานะครับ นี่นะฮะด้านในจะมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์มากมายเลยทุกคน นะครับ ที่วิหารมณฑป ด้านหน้าน่าจะด้านนี้เนาะ อ่าใช่แล้วแหละ นี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนบึงสวยเนาะ นี่เรากำลังเดินไป นะฮะก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะฮะของ พี่ขวัญเรือนนะฮะ ศูนย์จุดสี่ ไมล์เท่านั้นเองประมาณห้าร้อยเมตรทุกคน ริมถนนใหญ่ทุกคนจ๋า ทางเข้าวัดม่วง สวยไหมครับทุกคน พระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขียว ทุ่งนาเขียวพริ้วเลยทุกคน นี่จ้าทางเข้าวัดม่วงนะคะ กำลังหาก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ปิ่นโตก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะครับอยู่ตรงไหนวะ ว้ายดูสิสวยมากเลยวัดพระนี่หรอก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตอันนี้แหละอันนี้ใช่เลย ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆ